ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ กลับมาพบกับช่องกุสุมาบอนสีครับ วันนี้วันตรุษจีนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม ที่ เชื้อมีเชื้อสายจีนนะครับ วันนี้วันตรุษจีนวันไหว้ครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะครับ ครับวันนี้มา มีไม้มาแบ่งนะครับ วันนี้วัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ช่องกุสุมาบอนสีนะครับ มาแบ่งไม้ราคาเบาๆนะครับ มีเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทนะครับ ครับ ค่าส่งนะครับ ค่าส่ง ค่าส่งถ้า ถ้าโอนเงินครับ โอนเงินเหมาเหมาห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเก็บเงินปลายทางเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะครับ ครับ วันนี้เรามาเริ่มกันนี่นะครับ อ่า สีแดงสีวันตรุษจีนนะครับ หนุมานจองถนนครับผม ครับ กระถางละเจ็ดสิบบาทครับผม หนุมานจองถนน ครับ หนุมานอมพระพาครับผมเจ็ดสิบบาท ครับ พญาพันวัง ครับพญาพันวังก็เจ็ดสิบบาทนะครับ ครับผม ต่อมา วันศุกร์ครับ วันศุกร์หนึ่งร้อยบาท ครับผม ต่อมาครับ บัวสวรรค์ บัวสวรรค์สองร้อยบาทนะครับ บัวสวรรค์ ต่อมา ครับ เทพเทวฤทธิ์ สองร้อยบาท ครับผม ต่อมาครับ ศิลาหุ้มทองครับผมศิลาหุ้มทอง ครับ หนึ่งร้อยบาทครับ กระถางละหนึ่งร้อยบาท ครับ สีปาดครับสีปาดเนี่ยครับกัดสีสวยๆเลย สีปาดกระถางละหนึ่งร้อยบาท ครับผมต่อมา ครับ สูตรปรารถนาครับผม มีเริ่มที่เจ็ดสิบบาทนะครับ สูตรปรารถนา แล้วก็ หนึ่งร้อยบาทครับผมสูตรปรารถนา ครับเนี่ยโตมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ต้นแม่เขาสูตรปรารถนา สวยมากครับ มีเจ็ดสิบบาทกับ หนึ่งร้อยบาทครับผม ต่อมา ครับ พญานาคราชครับ พญานาคราช ครับอันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับพญานาคราช ครับเจ็ดสิบบาทครับพญานาคราช ครับ ต่อมาพันดาว พันดาว มีหนึ่งร้อยบาทครับแล้วก็มีร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวอยู่ในตู้ เริ่มที่หนึ่งร้อยบาทครับพันดาว ครับ ต่อมาครับ ต่อมา ครับ ขุมทอง ครับขุมทองสองร้อยบาท ครับผม ต่อมา ปักษาพนาวันเนี่ยครับโตมาเป็นแบบนี้นะครับปักษาพนาวันเนี่ยครับกำลังกัดสีเลย ครับ มีสี่ร้อยบาทครับผม มีตั้งแต่ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยนะครับ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยครับผม ปักษาพนาวันเนี่ยครับโตมา ครับนี่ต้นนี้รุ่นพี่เขา ครับผม ต่อมาครับ เจ้าปอแก้วครับ เจ้าปอแก้ว ห้าร้อยบาทเจ้าปอแก้วครับ มันมี สองร้อยบาทก็มีครับแต่มันไซส์เล็กอยู่ตรงไหนเมื่อกี้นี้ยกมา เจ้าปอแก้ว
ไม่รู้พ่อไปไว้ไหน
ครับ ไม้เยอะครับเลยหาไม่เจอนะมีมีมีราคาสองร้อยบาทกระถางสี่นิ้วครับอันนี้ห้าร้อยบาทครับผม ครับ ศิลาเพชรศิลาเพชรสองร้อยบาทครับศิลาเพชรครับผม ครับ ต่อมา ครับ นางลากสดครับ นางลากสด นางลากสดเทวีนะครับ กับนางสงกรานต์ครับ กระถางละสามร้อยบาทนางลากสดป้ายสวยๆเลยนะครับ ครับ ต่อมา เขาไม้แก้วครับ เขาไม้แก้วกระถางละสองร้อยบาท ครับผม ครับ ต่อมาครับ ไก่แก้วสวรรค์ครับ ไก่แก้วสวรรค์กระถางละสามร้อยบาทครับไก่แก้วสวรรค์ ครับผม ต่อมาครับ สีเบญจรงค์สีเบญจรงค์ไทยนะครับ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครับสีเบญจรงค์ไทย ครับ ต่อมา พรสวงครับ พรสวงกระถางละสองร้อยบาท ครับผม สีสวยมากเลยนะครับพรสวงเนี่ยครับ ครับต่อมา ครับ บอนสีเจ้าหญิงครับ เจ้าหญิงเนี่ยครับลากทะลุกระถางนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบอนสีเจ้าหญิง ครับผม ต่อมาครับ ด่างเกยชัยครับ ด่างเกยชัยกระถางละสองร้อยบาท ครับด่างเกยชัย ครับผม หงสุวรรณหงสุวรรณห้าสิบบาทครับหงสุวรรณห้าสิบบาท ครับ ต่อมา ครับ ตุ๊กแกครับบอนสีตุ๊กแกครับกระถางละสองร้อยบาทตุ๊กแก ครับ หลวงพ่อพูนครับสองร้อยบาทหลวงพ่อพูนนะครับสองร้อยบาท ครับ เจ้าชายก่อแก้วพิสดารครับผม เจ้าชายก่อแก้วพิสดาร ครับ สองร้อยบาทครับผม ครับ ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์มีราคาสองร้อยหนึ่งร้อยกับสองร้อยนะครับเนี่ยครับ หนึ่งร้อยกับสองร้อยทศกัณฐ์ครับ ไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับสองร้อยเนี่ย ครับผม ต่อมาครับ สุพรรณหงส์ครับ เริ่มกัดสีแล้วนะครับสุพรรณหงส์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับสุพรรณหงส์ ครับผม ครับต่อมา ครับ เจ้าจักรพรรดิครับเจ้าจักรพรรดิแบบไม่ด่างนะครับกระถางละห้าสิบบาท ครับ ยอดมงกุฎห้าสิบบาทครับผม ยอดมงกุฎห้าสิบบาทครับ บางใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ครับผม ไก่เดชา ไก่เดชาหนึ่งร้อยบาทครับผม ครับ ม่านนางพิมพ์ม่านนางพิมพ์ก็หนึ่งร้อยบาทครับผม ครับ ต่อมาครับ ครับ ชายชน ชายชนกรนี้ว่าจะเอาไปแยกนะครับแต่พอดีเขา เขาออกดอกมาเลยต้องต้องรอก่อน แต่ถ้าใคร อยากได้แบบแยกหน่อก็มีนะครับเริ่มเริ่มต้นที่หน่อละสามร้อยบาทครับ ชายชนเนี่ยครับ ครับผมชายชนของที่สวน สวยนะครับครับผมต่อมาครับ เศรษฐีสุพรรณ ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมแล้วนี่ที่บอกว่า พันดาวเมื่อกี้ เมื่อกี้กระถางละร้อยนี้ อันนี้กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพันดาวไซส์โตขึ้นมาครับ เม็ดดาวสวยๆเลย ครับมีราคาหนึ่งร้อยกับร้อยห้าสิบนะครับพันดาว ครับ ต่อมาครับหงส์ดรุณ หงดารุณครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหงดารุณ ครับผม ต่อมาครับ พรมณี นะครับเมื่อกี้พรสวงนะครับอันนี้พรมณี ครับ หนึ่งอ่าสองร้อยบาทครับกระถางละสองร้อยบาทพรมณี ครับผม เทพอักษราเทพอักษราด่างนะครับ กระถางละสองร้อยบาทเนี่ยครับด่าง ครับ ครับ เทพดารา ครับเทพดารากระถางละสองร้อยบาท ครับ เทพอมรินทร์ เทพอมรินทร์ก็สองร้อยบาทนะครับ ต่อมา เป็นตับนางสงกรานต์อีกนะครับนางกิรินีเทวีครับผม นางกิรินีเทวีครับ ครับ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับสวยๆเลย ครับผม อ่าต่อมา ครับ ชายชนเนี่ยครับชายชนมีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับชายชน อันนี้กระถางสี่นิ้วนะครับชายชน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครับ เนี่ยที่ถ้าถ้าแยกหน่อแต่แต่กรนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูตัวนี้ ที่แยกไว้แล้วก็มีนะครับ เนี่ยครับชายชน นู้นอยู่ไกลๆนู้นนะครับที่ที่แยกหน่อไว้ ครับหน่อละสามร้อยนะครับ ครับแจ้งพ่อค้าได้ครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีไลน์เดี๋ยวส่งรูปให้ดูทางไลน์ได้นะครับ ส่งรูปชัดๆให้ดูเลย ครับ ต่อมาครับ ครับ ต่อมา ครับ วังทองครับผม วังทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ไก่อำพันครับไก่อำพันหนึ่งร้อยบาทครับผม สายโตแล้วนะครับไก่อำพันเอาไป อัพกระถางแปดนิ้วครับตั้งแม่สบายๆเลยครับ ไก่อำพันครับผม เนี่ยครับ เทพเทวฤทธิ์ ครับ เทพเทวฤทธิ์ต้นแม่ครับมีกระถาง กระถางใหญ่ห้าร้อยบาทนะครับกระถาง กระถางห้านิ้วกับห้าจุดห้านิ้วครับ ครับ ครับ เนี่ยทศกัณฐ์ครับทศกัณฐ์มีหนึ่งร้อยสองร้อยนะครับทศกัณฐ์ ครับเนี่ยเจ้าชายก่อแก้วพิสดารเนี่ยโตมาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ครับผม อ่าปิด อ่ามีชมพูทวีปนะครับ ชมพูทวีปสองร้อยบาทครับผม เนี่ยขุมทองสวยๆเลยนะครับขุมทอง ครับผม อ่าปิด ต่อมา ครับ เนี่ยลูกไม้ครับผม โตมาเขาจะกัดสีชมพูสวยเลยนะครับลูกไม้ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้ ครับ ไก่สุพรรณครับผมไซส์บึ้มๆเลยนะครับไก่สุพรรณหนึ่งร้อยบาท ครับผม เนี่ยครับไก่อำพันสวยๆเลยนะครับ ครับ ต่อมา ต่อมามีไก่ทองประเสริฐนะครับไก่ทองประเสริฐ ไก่ทองประเสริฐมีกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับไก่ทองประเสริฐ ครับผม ครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกุสุมาบอนสีด้วยนะครับ ครับ เบอร์ที่ติดต่อนะครับเบอร์ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับเบอร์นี้ทักไลน์ได้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ Code ที่ด้านล่างจอนะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ครับผม ครับ ท้ายนี้ครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ ครับสวัสดีครับ